ครับคือโครงการนี้เป็นโครงการพาคนบางคล้าเปิดบ้านนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมหนึ่งของการพัฒนา ท้องถิ่นของราชภัฏราชนครินทร์นะครับมหาลัยราชภัฏราชนครินทร์ในการที่เป็นกิจกรรม ที่เราพยายามจะพาคนบางคล้าเปิดบ้าน คือในโซนข้างหลังเรานะครับจะเป็นโซนชุมชนเก่าของคนบางคล้านะครับเป็นชุมชนที่เคยประสบปัญหาเรื่องของไฟไหม้ แล้วจะมีพื้นที่เหลืออยู่ ประมาณสัก20 หลังคาเรือนที่ยังไฟไม่ไหม้ครับ แล้วกิจกรรมเนี่ยเราไม่ได้ทำคนเดียวครับ เรามีผู้ร่วมคือหนึ่งก็คือร้านที่อยู่ตรงนี้ครับรอบๆร้านไอกิจกรรมเรา อย่างเช่นร้านทอเจริญ ร้านเจ๊เหลียงแล้วเราก็ เป็นพื้นที่ที่ คนที่เนี่ยครับทุกคนอยากจะเปิดบ้านต้อนรับทุกคนว่าในบ้านฉันมีอะไรบ้าง แล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนกันเกิดการพูดคุยกันระหว่างคนที่นี่ เพราะว่า ปกติแล้วเวลา6 โมงของทุกวันร้านทุกร้านจะปิดหมดถนนเส้นนี้จะเงียบมากไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในอดีตย้อนหลังไปเมื่อ 40 ปีที่แล้วครับที่นี่คือเป็นเส้นย่านการค้าหลักของอำเภอบางคล้า เขาจะมีกิจกรรมการค้ากันถึงเย็นถึงค่ำตั้งแต่เช้าตรู่ถึงค่ำแต่กิจกรรมเนี่ยมันหายไป 40 ปีแล้ว เราเลยคุยกันระหว่างชุมชนที่นี่ครับ อยากจะเปิดบ้านให้ทุกคน มาดูว่าบ้านเขามีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้คือเป็นส่วนกิจกรรมส่วนหนึ่ง แล้วคุณป้าคุณแม่คุณครูทั้งหลายเนี่ยครับก็คือจะเป็นกิจกรรม ส่วนหนึ่งที่เราจะมาแสดงร่วมกัน เพราะทุกคนนี่อยู่บางคล้าหมดนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ไหน แล้วก็ทุกคนก็ดีใจว่าเราได้มีกิจกรรมบนถนนเส้นนี้ครับ ลืมไปถนนชื่อไพบูลย์วัฒนานะครับ เป็นถนนเส้นการค้าเก่าของอำเภอบางคล้านะครับ แล้วก็กิจกรรมหลักของเรานะครับ ได้ความอนุเคราะห์จาก เทศบาลเมืองเทศบาลบางคล้านะครับ เทศบาลตำบลบางคล้า ในการที่จะประสานงานในพื้นที่ประสานงานกับชุมชนให้เราให้รับทราบข้อมูลข่าวสารในการจัดกิจกรรมครั้งแรกที่เราพยายามจะเปิดการรับรู้ของชุมชนนะครับว่าชุมชนเรามีอะไรบ้าง แล้วว่าคนบางคล้ามีของดีอะไรและให้คนเมืองที่อื่น หรือคนอำเภออื่น หรือนักท่องเที่ยวได้มาชมบางคล้ากันนะครับ กิจกรรมที่จัดครั้งแรกครับเราจะมีโปรแกรมในการจัดครั้งต่อไปคือ เดือนตุลาคมนะครับในการจัดกิจกรรมแบบนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนในการจัดอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ แต่ตุลาเราจะมีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นอีกที่ดีนะครับ สิ่งแรกเนี่ยที่เราเห็นก็คือว่าคนที่อยู่รอบๆบ้านตรงนี้ครับได้เปิดบ้านได้คุยกับเพื่อน พี่น้องหรือคนที่เคยมา ทำธุรกรรมร่วมกันกิจการค้าขายร่วมกันในอดีต วันนี้เขามาเจอกันครับ แล้วทุกคนก็มีความสุขในการที่ว่ามาคุยเรื่องเมื่อวันวานด้วยกันว่าเขาไปทำอะไร อยู่ที่ไหนวันนี้ทำอะไรบ้าง แล้วที่นี่มันเป็นยังไงบ้าง แล้วกิจกรรมนี้มันมายังไง แล้วก็เกิดขึ้นอย่างไรแล้วจะมีต่อไหม รูปแบบจะเป็นแบบไหน อันนี้คือจะเป็นสิ่งที่เรารับรู้เลยว่า คือการตอบรับในเชิงสังคมนะครับ ในเชิงของการแลกเปลี่ยน ความคิดถึงร่วมกันของพื้นที่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็นมูลค่าทางสังคมที่สูงมากนะครับ แล้วก็กิจกรรมการค้าการขาย ตลอดเส้นทางนี้ครับก็คือมียอดการค้าการขายค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็มีผู้คนมาจับจ่ายซื้อของกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ดุจดังพื้นฟ้าฟ้ากว้างพลังห่วงใย
ห่วงประชาชน ห่วงหวงดังดวงใจ เทิดทูนอยู่เหนือสิ่งใดศูนย์รวมดวงใจคนไทยทั้งชาติ
อยู่เหนือสิ่งใดศูนย์รวมดวงใจ คนไทยทั้งชาติ
อันนี้มันคืออะไร อันนี้มันคือม่วง
ค่ะดีถ้าทำได้ตลอดเรื่อยๆก็ดีจะ ช่วยให้แม่ค้าขายของได้
อ๋อ
คือตอนนี้ยังใหม่บางคนก็ไม่รู้
อืมครับผมก็คือ ปีแรกเลยใช่ไหมครับที่จัดโครงการเนี่ยครับกิจกรรมเนี่ยครับรู้สึก เนาะ ดีเนาะ มีอะไรจะพูดอะไรบ้างไหมครับ
ก็อยากให้ทำต่อไปเนาะ
ครับ
แม่ค้าตอนนี้ตลาดมันเงียบมากถ้าทำต่อไปเราก็ยังมีรายได้ขึ้นมาบ้าง แย่มากเลยตั้งแต่เช้ามาเนี่ย เงียบ มันเงียบแล้วตลาดน้ำก็ ไม่ค่อยมีความผิดพลาดของเราเพราะว่าถ้าทำได้ก็น่าทำ
ใจนี่อยากจะให้ทำเป็นประจำเลยไหมหรือว่ายังไง
ใช่ถ้าทำประจำได้ก็ดี อย่างเงี้ย ต้องออกมาจอดตรงโน้นจอดตรงนี้ขายหาคนตามคนไปเรื่อยถ้าอยู่อย่างนี้มันก็ยังได้ตอนเย็นนี้
โอเคครับ